อ่ะนะครับก็สวัสดี ทุกท่านนะครับสวัสดีคุณธนยศนะครับคุณ ณัฐสิทธิ์นะครับณัฐสิทธิ์นะครับแล้วก็คุณเพ็ญนภา นะครับทั้งสาม
สวัสดีครับอาจารย์
ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ
ชัดครับ
อ่ะโอเคนะครับ เอ่อสำหรับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
อ่าสวัสดีครับคุณเพ็ญนภาครับคุณเพ็ญนภากลับมาจากต่างประเทศแล้วใช่ไหมครับผม
กลับมาแล้วค่ะ
อ๋อโอเคครับ อ่ะวันนี้นะครับทุกท่านเรามาเจอกันในในคอร์สกฎหมายอาญาภาคความผิดเนาะ นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะผมได้ชวนทุกท่านเนี่ยนะครับพูดคุยในเรื่องของความผิดเกี่ยวกับชีวิตไปแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับความผิดต่อร่างกายนะก็ยังอยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะครับลักษณะที่สิบ นะซึ่งเป็นลักษณะแรกๆเลยนะครับเวลาที่เราเรียนกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับเรามักจะนำความผิดในลักษณะเนี้ยความผิด ต่อชีวิตและร่างกายเนี่ย นะนำมาสอนนะนำมาเรียนก่อนนะเหตุผลก็คือ มันเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับให้เห็นเนี่ยนะครับเป็นตัวอย่าง อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นความผิดที่เกิดขึ้น ได้ง่ายนะครับเพราะว่าคนเนี่ยนะครับด้วย ความใจร้อนนะครับโมโหกันนะทะเลาะวิวาทกันนะก็นำมาซึ่งความผิดเกี่ยวกับชีวิตและก็ร่างกาย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพอจบในส่วนของความผิดต่อร่างกายเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าสู่ความผิดฐานทำให้แท้งลูกนะครับแล้วก็ความผิดฐานทอดทิ้งนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะทุกท่านผมจะขอเทส นะครับขอเทสทุกท่านนะครับด้วยข้อสอบนะทั้งเป็นข้อสอบอัตนัยนะครับแล้วก็ข้อสอบปรนัย นะครับก็ จะลองทดสอบดูนะครับว่า ทุกท่านเข้าใจในเนื้อหานะครับที่ที่เรียนในลักษณะที่สิบหรือไม่นะครับ โอเคนะวันนี้เราจะพูดคุยกันนะครับเริ่มตั้งแต่มาตราสองร้อยเก้าสิบห้าเป็นต้นไป นะครับจนถึงประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยนะครับก็มีประมาณสัก ห้ามาตราเท่านั้นเองนะครับ
หก
ครับพี่ธนยศครับ
หกมาตราครับ
อ่าประมาณ ห้าหก มาตราเนาะอ่ะ โอเคนะครับมาถึงเรื่องแรกเลยนะทุกท่านนะครับก็คือ ความผิดนะในแต่ละความผิดนะครับคงคงจะไม่ได้พูดทุกฐานความผิดนะครับเพราะว่า ความผิดบางฐานเนี่ยนะเราสามารถทำความเข้าใจได้ได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเหตุเพิ่มโทษอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับภาพรวมนะของความผิดต่อร่างกายนะครับที่อยู่ในหมวดที่สอง นะของความผิดต่อชีวิตและร่างกายเนี่ยแหละครับเริ่มตั้งแต่ความผิดฐานแรกเลยนะครับก็คือความผิดฐานทำร้ายร่างกาย นะเราเรียกสั้นๆนะในในในมาตราเนี้ยมาตราสองร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยเราเรียกว่าความผิดฐานทำร้ายร่างกาย ซึ่ง มันจะต้องทำร้ายร่างกายให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับบาดเจ็บ นะครับก็คือได้รับบาด บาดเจ็บแก่กายหรือว่าจิตใจใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาที่เราเรียก เรามักจะเรียกว่าความผิดฐานทำร้ายร่างกาย นะทุกคนก็เข้าใจตรงกันว่าคือ มาตราสองร้อยเก้าสิบห้า นะมาตราสองร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยถือว่าเป็นความผิดพื้นฐาน นะครับที่จะนำไปสู่ความผิดในมาตราสองร้อยเก้าสิบหก สองร้อยเก้าสิบเจ็ดนะสองร้อยเก้าสิบแปดได้นะเพราะว่า เป็นความผิดที่เกิดขึ้น จากเจตนาทำร้ายร่างกาย นะครับ อ่ะ ทีนี้ พอเราดูมาตราสองร้อยเก้าสิบห้าปุ๊บเนี่ยนะเราทำความเข้าใจในมาตรานี้เรียบร้อยเนี่ย นะครับมาตราสองร้อยเก้าสิบหก นะก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะว่า สองร้อยเก้าสิบหกคือความผิดฐานทำร้ายร่างกาย โดยมีเหตุฉกรรจ์ นะครับ ทุกท่านจำเรื่องที่ผมได้ พูดก่อนหน้านี้ได้ไหมครับว่า คำว่าเหตุฉกรรจ์เนี่ยนะ คือเหตุ สาเหตุ ที่ทำให้กฎหมายเนี่ยลงโทษผู้กระทำหนักขึ้น ด้วยสาเหตุต่างๆ ซึ่งกฎหมายมองว่า เราสมควรจะลงโทษ บุคคลเหล่านี้หนักกว่ากรณีปกติเช่น การทำร้ายร่างกายบุพการี นะครับ มันมันสมควรจะต้องถูกลงโทษหนักกว่าการทำร้ายร่างกายคนธรรมดาครับเพราะว่า ถือว่ามีความชั่ว นะครับชั่วร้ายในจิตใจเนี่ยสูงกว่า การทำร้ายร่างกายคนธรรมดาที่ไม่ใช่บุพการีของตัวเอง นะครับหรือการทำร้ายร่างกาย เจ้าพนักงานซึ่งเขากำลังปฏิบัติหน้าที่ นะกฎหมายจำเป็นจะต้องให้ความคุ้มครอง นะคนที่เป็นเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ย มากกว่าคนปกตินะเพราะว่าถือว่าเขาเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่นะครับก็เลยบัญญัติเป็นเหตุที่กฎหมายลงโทษหนักขึ้น นะครับ อันนี้คือมาตราสองร้อยเก้าสิบหก นะ ส่วนมาตราสองร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ย นะครับ เราเรียกว่าความผิดฐานทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส นะหรือว่าจะเรียกสั้นๆว่าความผิดฐานทำร้ายร่างกายสาหัสก็ได้ นะครับมาตราสองร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ยเป็นในเรื่องของความผิดฐานทำร้ายร่างกายโดยมีผลฉกรรจ์ นะคำว่าผลฉกรรจ์เนี่ยหมายความว่า ผลของการทำร้ายเนี่ยนะครับมันอันตรายถึงขั้นที่เรียกว่าสาหัส นะกฎหมายลงโทษหนักกว่าความผิดฐานทำร้ายร่างกายธรรมดา ที่เพียงแค่ได้รับบาดเจ็บเท่านั้น นะครับแต่ถ้าหากว่าผล นะมันเกิดขึ้นถึงขั้นสาหัสเนี่ย นะก็มีความผิดตามมาตราสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งโทษเนี่ยหนักกว่า นะเพราะว่าผลของการทำร้ายร่างกายเนี่ยมันหนัก นะครับโดยที่เราเนี่ยนะครับไม่ไม่สนใจเลยนะว่า ผู้กระทำเนี่ยนะจะมีเจตนาให้ ให้ผู้อื่นเนี่ย นะครับได้ถึงอันตรายสาหัสหรือไม่ไม่ดูครับ ถ้าหากว่าคุณมีเจตนาละทำร้ายเขาแล้วเนี่ยลงมือทำร้ายเขาแล้ว แล้วผลนะ ของการทำร้ายเนี่ยมันหนักขึ้นถึงขั้นสาหัสเช่น เขาแขนขาดเขาขาขาดนะเขาพิการขึ้นมาเนี่ย คุณก็ต้องรับผิดตามมาตราสองร้อยเก้าสิบเจ็ดแม้คุณจะไม่มีเจตนา ที่จะทำร้ายเขาให้ถึงขั้นสาหัสเลยก็ตาม นะครับอันนี้ คือมาตราสองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะซึ่ง บางครั้งบางทีเนี่ยนะครับการพิจารณาว่าเอ๊ะมันเป็นสองเก้าห้า นะครับหรือว่ามันเป็นสองเก้าเจ็ดเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ยาก นะต่อการทำความเข้าใจพอสมควร นะครับถ้าแขนขาดขาขาดเนี่ยมันชัดเจนครับมันง่ายครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่น่าเสียโฉมล่ะ นะน่าเสียโฉมอย่างติดตัวเนี่ย นะครับสมมุติว่าโดนทำร้ายเนี่ยนะจนเกิดแผลเป็นที่บริเวณหน้าเนี่ยนะแต่ว่าแผลไม่ใหญ่นะแต่ว่าเป็นแผลเป็นนะ ทำทำศัลยกรรมได้แต่ว่า ความงามคงไม่กลับมาเหมือนเดิม ไอ้อย่างนี้จะถือว่าสาหัสหรือไม่ นะเดี๋ยวเรามาช่วยกันวิเคราะห์นะครับ ส่วนมาตราสองร้อยเก้าสิบแปดนะครับอันนี้เราเรียกว่าความผิดฐานทำร้ายร่างกายสาหัส โดยมีเหตุฉกรรจ์ นะหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า ผลของการทำร้ายเนี่ยก็ถึงขั้นสาหัสด้วย แล้วก็ดันมีเหตุฉกรรจ์ด้วย นะยกตัวอย่างเช่น ทำร้ายร่างกายบุพการีนะเป็นการทำร้ายร่างกายโดยมีเหตุฉกรรจ์ใช่ไหมครับ จนบุพการีเนี่ย แขนขาดขาขาด นะถือว่ามีผลฉกรรจ์ด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีความผิดตามมาตราสองร้อยเก้าสิบแปดซึ่ง โทษเนี่ยนะครับหนักที่สุดเลยนะสำหรับความผิดฐานทำร้ายร่างกาย นะครับในหมวดที่สองเนี่ยนะครับในกรณีของ เจตนาทำร้ายนะ นะครับ แล้วก็มาตราต่อมาครับนะก็คือในส่วนของมาตราสองร้อยเก้าสิบเก้าครับเราเรียกว่าความผิดฐานเข้าร่วมนะในการชุลมุนต่อสู้ แล้วมีผลเนี่ยทำให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสซึ่ง ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้พูดกันไปแล้วนะครับแล้วก็ได้เชื่อมโยงนะครับมาที่มาตราสองร้อยเก้าสิบเก้าด้วยนะครับก็คือในส่วนของมาตราสองร้อยเก้าสิบสี่เนาะนะก็คือความผิดฐานเข้าร่วม ในการชุลมุนต่อสู้มีเหตุให้คนตายนะครับถ้าหากว่ามีเหตุให้คนตาย ก็ผิดสองเก้าสี่แต่ถ้าหากว่ามีเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยนะครับได้รับอันตรายสาหัส นะอันเนี้ยก็ผิดมาตราสองร้อยเก้าสิ สิบเก้า นะเพราะฉะนั้น มาตราสองร้อยเก้าสิบสี่กับสองร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยเหมือนกันเดะเลยนะแตกต่างกันที่ผลของการชุลมุนเท่านั้นเอง นะครับ อ่ะอันนี้คือมาตราสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ส่วนมาตราสุดท้ายนะครับของความผิดฐานทำละความผิดที่อยู่ในหมวดที่สองเนี่ยนะในหมวดของความผิดต่อร่างกายเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าความผิดฐานกระทำโดยประมาท นะเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส นะครับ ถ้าหากว่า ใครก็ตามนะที่ กระทำการด้วยกระทำการใดๆเนี่ยนะครับแล้วมันเกิดขึ้น โดยประมาทเนี่ยนะที่ที่ที่เป็นคดีบ่อยๆก็คือ การขับรถนั่นแหละ นะครับเพราะว่าน้อยครั้งนะที่คนอื่นจะทำอะไรด้วยความประมาทนอกจากการขับรถเนี่ย นะเพราะว่าการขับรถเนี่ยถ้าหากว่าประมาทขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ มันอาจจะก่อให้เกิดนะความสูญเสียต่อร่างกายต่อชีวิตของคนอื่นได้นะครับ ถ้าหากว่าเรากระทำโดยประมาทแล้วนะผลของการกระทำโดยประมาทเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส นะฮะเราจะมีความผิดตามมาตราสามร้อย นะครับทีนี้ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของของวันนี้ นะทุกท่านครับผมขออนุญาตพาทุกท่านเนี่ย นะไล่สายก่อนนะครับเพราะว่า มันจะมีความผิด นะครับที่ เกี่ยวข้องแล้วก็เชื่อมโยงในส่วนของ ความผิดฐานทำร้ายร่างกายกับความผิดที่กระทำโดยประมาทเนี่ยนะครับพอสมควรนะครับ โอเคนะ ทุกท่านครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เรามาพูดถึงความผิดที่ที่เกิดขึ้นจากเจตนาทำร้ายก่อนนะครับทุกท่าน นะครับความผิดที่เกิดขึ้นจากเจตนาทำร้ายเนี่ยหมายความว่า ผู้กระทำเนี่ยมีเจตนาที่จะให้ผู้อื่นเนี่ย นะครับได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ นะไม่ถึงขั้นเจตนาฆ่านะครับ เพราะถ้าหากว่าเป็นการกระทำโดยเจตนาฆ่าแล้วเนี่ย นะมันมันจะไม่ไม่ใช่ทำร้ายแล้วนะมันจะกลายเป็นความผิดฐาน พยายามฆ่าไปนะถ้าหากว่าทำแล้วไม่ตายนะเขาไม่ตายนะก็ผิดฐานพยายามฆ่าเพราะฉะนั้น ความผิดที่เกิดขึ้นจากเจตนาทำร้ายเนี่ยนะมันจะต้องชัดเจนนะครับว่ามันไม่ใช่เจตนาฆ่า และมันจะต้องไม่ใช่การกระทำโดยประมาทนะแต่ว่าเป็นเจตนาที่ทำที่ ต้องการที่จะทำร้ายร่างกายเขานะครับความผิดนะที่เกิดขึ้นจากเจตนาทำร้ายเนี่ยนะครับ เรามาดูความผิดฐานแรกก่อนนะทุกท่านนะครับก็คือความผิด ที่อยู่ในภาคสามนะครับของ ประมวลกฎหมายอาญานะครับ ภาคสามเนี่ยก็คือความผิดละหูโทษ ความผิดลหุโทษเนี่ยนะครับ เหตุผลที่เราบัญญัติไว้ในภาคสามของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ย นะครับเป็นเพราะว่ามันเป็นความผิดเล็กน้อย นะภาษาอังกฤษใช้คำว่า petty crime นะครับก็คือความผิดเล็กๆน้อยๆ นะซึ่งความผิดเล็กน้อยเหล่านี้ นะทุกท่านครับ ทุกท่านคิดว่าความผิดลหุโทษเนี่ยเป็นความผิดที่ยอมความได้ไหม นะผมถามทุกท่านนะท่านใดสะดวกตอบแลกเปลี่ยนกับผมนะครับ ความผิดลหุโทษที่อยู่ในภาคสามของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยยอมความได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
พี่ธนยศบอกว่ายอมความไม่ได้ ใช่ไหมครับ เพราะถ้าหากว่าเป็นความผิดที่ยอมความได้เนี่ยนะมันจะต้องมีกฎหมายบัญญัติไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าความผิดในมาตรานั้นหรือว่าความผิดในหมวดนั้นยอมความได้ ความผิดลหุโทษแม้จะเป็นคดีที่โทษไม่หนักนะก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แม้มันจะเล็กน้อยแต่ว่ามันก็เป็นความผิดอาญาแผ่นดินนะครับ นะเป็นความผิดอาญาแผ่นดินซึ่ง มันไม่ใช่ความผิดที่ยอมความได้ที่ สามารถที่จะอะไรครับ ถอนคำร้องทุกข์นะถอนฟ้องกันได้ นะครับมันเป็นความผิดอาญาแผ่นดินแต่ ไอ้ความผิดอาญาแผ่นดินตรงเนี้ย นะครับกฎหมายก็เปิดช่อง นะให้มันระงับกันได้ได้นะครับนะให้มันให้คดีอาญาเนี่ยมันระงับได้ โดยการอะไรครับโดยการ
เปลี่ยน
เปรียบเทียบปรับใช่ไหมก็คือคดีอาญาเลิกกัน
เปรียบเทียบปรับ
นะครับ คดีอาญาเลิกกันเนี่ยนะครับอยู่ในปวิอาญาเนาะถ้าหากว่าทุกท่านจำได้นะครับ คดีอาญาระงับนะย่อมระงับไปหนึ่งในสาเหตุของคดีระงับก็คือคดีอาญาเลิกกัน คำว่าคดีอาญาเลิกกันคืออะไรครับก็คือคดีที่มีอัตราโทษเนี่ย นะครับ จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท นะครับถ้าหากว่าตัวของผู้กระทำความผิดเนี่ย ยินยอมนะครับจ่ายค่าปรับนะตามที่พนักงานสอบสวนเนี่ยทำการเปรียบเทียบ นะเช่น นะครับไปใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นเนี่ย ตามมาตราสามร้อยเก้าสิบเอ็ดเนี่ย ไปตบหัวเขา นะครับแล้วตัวของผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความ นะพนักงานสอบสวนก็ดำเนินคดีครับแล้วก็ทำการเปรียบเทียบปรับว่าคดีนี้ขอปรับ ห้าพัน บาท นะตัวของผู้ต้องหาเนี่ยก็ยินยอมจ่ายค่าปรับตามที่พนักงานสอบสวนเปรียบเทียบปรับ นะครับคดีอาญาก็เลิกกัน นะเมื่อคดีอาญาเลิกกัน ก็ทำให้คดีอาญาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันระงับลง นะครับแต่ว่า มันระงับลงเพราะว่า เงื่อนไขตามที่กฎหมายกำหนดก็คือคดีมันเลิกกันนั่นเองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คดีความผิดลหุโทษนะแม้จะมีโทษ นะครับเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดที่ยอมความได้ นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวตอนท้ายนะทุกท่านเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมจะพูดถึงในเรื่องของ ตัวของพรบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทด้วยนะครับเพราะว่าพรบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทปีสองห้าหกสองเนี่ยนะครับคดีต่างๆเหล่านี้นะไม่ว่าจะเป็นคดีลหุโทษก็ดีนะครับหรือว่าคดีทำร้ายร่างกายก็ดีเนี่ย นะครับมันสามารถที่จะทำการไกล่เกลี่ยนะครับตามพรบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท นะครับแล้วก็ทำให้คดีอาญาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันยุติลงได้ด้วยนะครับเป็นอีกทางหนึ่งนะนอกจากการเปรียบเทียบปรับนะของพนักงานสอบสวนนะครับอ่ะโอเคนะครับ เอ่อ คดีลหุโทษนะครับที่เป็นที่เป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายเนี่ย นะครับจะอยู่ใน มาตราสามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ ก็คือความผิดฐาน ใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นนะไม่เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ นะครับ มาตราเนี้ยสามเก้าหนึ่งเนี่ยนะเป็นการกระทำโดยเจตนาทำร้ายเหมือนกัน นะเหมือนกับสองเก้าห้าเลยแต่ว่าวิธีการทำร้ายเนี่ย นะมันถูกจำกัดไว้ว่าจะต้องเป็นการใช้กำลังทำร้ายผู้อื่น นะคำว่าใช้กำลังทำร้ายเนี่ย นะทุกท่านดูตรงนี้ให้ดีนะครับมีประเด็นนะ คำว่าใช้กำลังทำร้ายเนี่ย นะก็คือใช้แรงกายภาพ ในการทำร้ายผู้อื่นถึงจะเป็นความผิด นะเพราะฉะนั้น สมมุตินะครับ วางยาสลบคนอื่น นะเป็นยาสลบเลยนะครับ หวังว่าให้เขาเนี่ยสลบ นะครับแล้ว เมื่อเอายาสลบให้เขากินเนี่ยเขาดันไม่สลบ ทุกท่านว่า คนที่กระทำเนี่ยจะมีความผิดตามมาตราสามเก้าหนึ่งไหม อ่าแลกเปลี่ยนนะ พี่ธนยศครับคุณเพ็ญนภาครับแล้วก็คุณ เอ่อณัฐสิทธิ์นะแต่ว่าน่าจะไม่สะดวกเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นค่ะ
ผม ผมขอแลกเปลี่ยนนะว่า ถ้าวางยาสลบอะ แล้วเอายาให้เขากินแล้วแต่ว่าเขาไม่สลบเนี่ย จะมีความผิดตามมาตราสามเก้าหนึ่งไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ่าพี่ธนยศคิดว่า
ผิดผิดผิด
ผิดสามเก้าหนึ่งไหมครับ
ครับ
ทำไมพี่ธนยศบอกว่าผิดครับ
ก็ มัน ไม่ถึงเป็นการ มันมันมันไม่เขาไม่สลบก็ไม่ถึงกับเป็นการทำ เกินอันตรายแก่กายและจิตใจ
อ่าแต่ว่ามาตราสามเก้าหนึ่งเนี่ยครับถ้าหากว่าทุกท่านพิจารณาตามผมนะก็คือ ผู้ใดใช้กำลังทำร้ายผู้อื่น อ่าทุกท่านดูตรงนี้ให้ดีนะผู้ใดใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นนะครับเดี๋ยวผม พาทุกท่านเนี่ย พิจารณาร่วมกันนะ องค์ประกอบความผิดเนี่ยคือการใช้กำลังทำร้ายผู้อื่น แต่ถ้าหากว่าเราไปดูนะครับมาตราสองร้อยเก้าสิบห้าเนี่ย ก็คือความผิดฐานทำร้ายร่างกายเนี่ย นะทุกท่านจะเห็นว่า ในตัวบทเนี่ยใช้คำว่าผู้ใด ทำร้ายเห็นไหมครับ มันมีความแตกต่างกันนะครับ เอ๊ะมัน อาจารย์มันพิมพ์ตกหรือเปล่านะผู้ร่างกฎหมายพิมพ์ตกหรือเปล่าคงไม่พิมพ์ตกแน่นอนเพราะว่าเวลาเขาร่างกฎหมายเนี่ยมันต้องผ่านการ เอ่อ รัฐสภาใช่ไหมครับผ่านสสผ่านสวนะมีการดีเบตกันมีการเอ่อตั้งคณะกรรมการพิจารณาเนี่ยกฎหมายเนี่ยอย่างดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มาตราสองเก้าห้าเนี่ยใช้คำว่าผู้ใดทำร้ายผู้อื่น แต่มาตราสามเก้าหนึ่งเนี่ยนะใช้คำว่า ผู้ใดใช้กำลังทำร้ายผู้อื่น นะผมก็เลยถาม พี่ธนยศนะครับแล้วก็คุณเพ็ญนภาว่าเอ๊ะ มาตราสองเก้าห้ากับสามเก้าหนึ่งเนี่ยการการทำร้ายผู้อื่นเนี่ยมันต่างกันไหมครับ
ต่างกันค่ะ
ต่างต่างกัน
อันไหนอันไหนมันกว้างกว่าอันไหนมันแคบกว่ากันครับ ทั้งสองท่านคิดคิดว่าอันไหนกว้างกว่าและอันไหนแคบกว่ากันครับ
สองเก้าห้ากว้างกว่า
สี่ อันนี้แคบกว่าสองเก้าไอ้สามเก้าหนึ่งแคบกำลังใช้กำลัง
เพราะว่าเพราะว่าสามเก้าหนึ่งเนี่ยจำกัดไว้เฉพาะการใช้กำลังทำร้ายใช่ไหมครับ
ใช้กำลังอย่างเดียว
อ่าโอเคนะทีนี้ ผมถามทั้งสองท่านนะ แล้วแล้วคำว่าการใช้กำลังประทุษร้ายล่ะ เหมือนกันไหมทุกท่าน การลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายเนี่ยเหมือนเหมือนกับสองคำนี้ไหมครับ
คำถามยังนะคะอาจารย์
ความหมายมันอันเดียวกันไหมครับ
ลักทรัพย์โดยการใช้กำลังประทุษร้าย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูความผิดฐานชิงทรัพย์นะ สามสามเก้านะครับความผิดฐานชิงทรัพย์ อ่า ทั้งสองท่านดูตรงนี้นะครับ ผู้ใดลักทรัพย์โดยใช้ กำลังประทุษร้ายตรงนี้ครับ เหมือนกันไหมครับทุกท่าน
ไม่เหมือนอ่ะ
ไม่เหมือน เหมือนกำลังประทุษร้ายหนักกว่า
เมื่อสักครู่เนี่ยผมยกตัวอย่างก็คือการวางยาพิษให้เขากินเนี่ยนะโดยมีเจตนาแค่ทำร้ายนะเป็นยาสลบนะ ทุกท่านคิดว่ามันไม่ใช่การใช้กำลังทำร้ายใช่ไหมครับ มันไม่ผิดสามเก้าหนึ่ง ใช่ไหมคือคือมันไม่ใช่การใช้กำลังทำร้ายใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วถ้าผม ต้องการที่จะขโมยทรัพย์ของคนคนนี้ ผมก็เลยวางยาสลบให้เขากิน เมื่อเขาสลบแล้วผมก็เอาทรัพย์ไป การกระทำของผมเนี่ยมันจะถือว่าเป็นการลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายไหมครับ เป็นชิงทรัพย์ไหม
เป็น เป็นครับ
คุณเพ็ญนภาคิดว่า เป็นการลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายไหมครับ
อืม ไม่แน่ใจค่ะอาจารย์
อ่ะ ทุกท่านทราบไหมครับว่า ในประมวลกฎหมายอาญาของเราเนี่ยนะมันมีการบัญญัติบทนิยามของคำว่าการใช้กำลังประทุษร้ายไว้โดยเฉพาะนะ นะครับถ้าหากว่าเราไปดูในประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับในอนุหก นะประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งอนุหกนะครับเขามีการ บัญญัติบทนิยามของคำว่าใช้กำลังประทุษร้ายไว้นะครับว่าหมายความว่าการทำการประทุษร้ายแก่กายหรือจิตใจของบุคคล ไม่ว่าจะทำด้วยการใช้แรงกายภาพหรือด้วยวิธีอื่นใด และหมายความรวมถึงการกระทำใดๆซึ่งเป็นเหตุให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ยอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้นะไม่ว่าจะโดยใช้ยาทำให้มึนเมา สะกดจิต หรือใช้วิธีอื่นใดอันคล้ายคลึงกัน เพราะฉะนั้น พอเราดูบทนิยามปุ๊บเนี่ย นะความหมายของการใช้กำลังประทุษร้ายเนี่ยมันทั้งรวมถึงการใช้แรงกายภาพด้วย นะครับแล้วก็วิธีการที่ทำให้บุคคลอื่นเนี่ยอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ด้วยนะครับรวมถึงการใช้ยาทำให้มึนเมา นะเพราะฉะนั้น การลักทรัพย์โดยใช้ยาสลบนะวางยาสลบเขาเนี่ย จึงเป็นการลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้าย นะเป็นความผิดฐานชิงทรัพย์ นะครับแต่ถามว่าการวางยาสลบเขาเนี่ย นะผิดสามเก้าหนึ่งไหม
ไม่ผิดค่ะ
ไม่ผิดเพราะอะไรครับ เพราะว่าสามเก้าหนึ่งเนี่ยต้องอะไรครับ
กำลังทำร้าย
ต้องใช้กำลังอ่าต้องใช้กำลังนะถึงจะเป็นความผิดตามมาตราสามร้อยเก้าสิบเอ็ดได้
ต้องตาย
นะเพราะฉะนั้นการวางยาสลบผู้อื่นเนี่ย นะไม่ผิดสามเก้าหนึ่งครับเพราะว่าองค์ประกอบความผิดคือต้องใช้กำลังแต่ว่ามันไม่มีการใช้กำลัง นะเพราะฉะนั้นอ้าวอาจารย์แล้วอย่างนี้ผิดสองเก้าห้าไหม ผมถามทุกท่านต่ออย่างนี้ผิดสองเก้าห้าไหมครับ อ่าพี่ธนยศกับคุณเพ็ญนภา
ผิด
ผิดไหมครับ
ใช้ทำร้ายร่างกาย ผิดทำร้ายร่างกาย
แต่สองเก้าห้าโทษมันเบากว่า
โทษเบากว่าอะไรครับ
ทำร้ายผู้อื่น
เบากว่าที่อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องชิงทรัพย์ค่ะ